สามเณรชื่อสามเณรศุภชัย เลื่อนลอย อายุ 19 ปี เป็นนักศึกษา DOU
สามเณรชื่อสามเณรกิตติพันธ์ แซ่ลี อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่เปรียญธรรม 4 ประโยค และนักธรรมเอก อำเภอลาดหลุมแก้ว
สามเณรชื่อสามเณรธนทัต เวชวิฐาน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่เปรียญธรรม6ประโยค
ก็มีความคิดว่าการบวชนี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิต เพราะสามเณรบวชแล้วได้ทำกิจวัตรกิจกรรมต่างๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สามเณรจึงเลือกเส้นทางนี้ในการสร้างบารมีครับ
เพราะว่าชีวิตสมณะนั้นเป็นชีวิตที่สูงส่ง ทำให้เราได้มาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสามเณรได้มาศึกษาแล้วทำให้อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จึงได้เปลี่ยนนิสัยตัวเองให้ดี และอยากให้ญาติโยมนั้นได้รู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เลยที่อยากจะตั้งใจศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทำให้สามเณรมีเป้าหมายชีวิต อยากบวชตลอดชีวิตครับ
เมื่อบวชแล้วเกิดความสุขในการบวชจึงอยากบวชเรียนต่อ จึงได้มาอยู่ที่ศูนย์อบรมเยาวชนแห่งนี้ เมื่ออยู่แล้วก็มีความสุข จึงทำให้สามเณรอยากอยู่ต่อไปเรื่อยครับ
ตื่นเช้ามา 5:30 ทำวัดสวดมนต์ แล้วก็จะมีบิณฑบาต หลังจากนั้นก็จะฉันเช้า เสร็จแล้วก็จะรับบุญประจำวัน 9 โมงก็จะมีการสวดมนต์นั่งสมาธิ มีเรียนบาลี มีเรียนนักธรรม แล้วก็สำหรับสามเณรที่เรียน DOU ก็จะมีอ่านหนังสือ แล้วก็นำทำแบบฝึกหัด ตอนเพลก็ฉันภัตตาหาร เสร็จแล้วตอนบ่ายก็นั่งสมาธิบ่ายโมงถึงบ่ายสอง หลังจากนั้นก็จะมีเรียนหนังสือ อ่านหนังสือ จนถึง4 โมงเย็น ฉันปานะ 5 โมง ส่งน้ำ แล้วก็มีเวลาให้ปรับเปลี่ยนอิริยาบถจนถึง1 ทุ่ม ก็ทำวัดเย็น หลังจากนั้นช่วงกลางคืน พระอาจารย์ท่านก็จะเทศน์สอนเกี่ยวกับความเป็นอยู่การใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมหาปูชนียาจารย์ มาสอนให้สามเณรได้เข้าใจในความจริงของชีวิต
บทฝึกกิจวัตรกิจกรรมนั้น สามเณรได้ฝึกสติสัมปชัญญะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งท่านได้มีเมตตาให้บทฝึกสติสัมปชัญญะทั้ง 14 บท ให้สามเณรได้ศึกษา คือมีการเก็บใจไว้ในกาย การถอดรองเท้า การลุกนั่งกราบไหว้ และคำความเคารพปฏิสันถาน เป็นต้นครับ
สิ่งที่ได้จากการ DOU คือทำให้เราได้รู้ความจริงของชีวิต รู้เป้าหมายในการออกบวช รู้ว่าการบวชดียังไง และรู้ว่าชีวิตในทางโลกนั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ จึงทำให้เรา ได้ออกบวชมีความสุขอย่างเต็มที่ครับ
สำหรับ DOU เป็นคำสอนที่ทำให้มนุษย์ทุกคนได้เข้าใจความเป็นมนุษย์ว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อแสวงบุญสร้างบารมี
DOU นั้นสำคัญต่อความเป็นจริงของชีวิต เพราะว่าได้นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมหาปูชนียาจารย์ให้มาศึกษา จึงอยากให้นักศึกษาที่ยังไม่ได้มาศึกษาวิชา DOU นั้น ได้มาเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจหลักความเป็นจริงของชีวิต เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท รู้หลักวิชา
DOU เป็นศาสตร์ที่นำเอาความรู้จากพระไตรปิฎกมาทำเป็นหนังสือให้เป็นบทเรียน หนังสือ DOU จึงเปรียบได้ว่าเป็นพระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่คนโยมทุกท่านได้ร่วมกันสนับสนุนการเรียนการศึกษา DOU จึงเท่ากับว่าเป็นการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นการทำให้พระศาสนามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับ
DOU นั้น ได้นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกมาจากพระไตรปิฎกได้มาให้เราได้ศึกษาอย่างเข้าใจง่าย เช่นในวิชาพระไตรปิฎกทำให้เราได้รู้หลักปฏิบัติที่แท้จริง
สำหรับญาติโยมทุกท่านที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบุญกองทุนการศึกษานี้ ถือว่าได้ต่อยอดคำสอนของพุทธศาสนาไปในอนาคต เพราะเมื่อพระภิกษุสามเณรหรือพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้มาศึกษาคำสอนของพุทธศาสนาแล้ว ก็ถือว่าเป็นการได้นำคำสอนไปเผยแพร่และยืดอายุของพระพุทธศาสนา ให้อยู่ยั่งยืนยงสืบต่อไปครับ
กองทุนการศึกษานั้น สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่า DOU นั้นได้นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาให้นักศึกษาได้ศึกษา จึงต้องใช้ปัจจัยแรงกายและแรงทุน ถ้าเราไม่มีทุนการศึกษานั้น ก็อาจจะไม่มี คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้รุ่นหลังได้ศึกษากองทุนจึงสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
สรรพศาสตร์ในทางโลกเป็นการสอนเพื่อให้เราใช้ชีวิตเพื่อเอาชีวิตรอดในชาตินี้ชาติเดียว แต่ DOU เป็นคำสอนที่รวบรวมการใช้ชีวิตทั้งในโลกนี้และโลกหน้าจนถึงทุกภพทุกชาติ ดังนั้นการ DOU จึงเป็นการเปลี่ยนนิสัยของเราให้ดีขึ้นไปทุกภพทุกชาติครับ